สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำ Channel ครับพาพี่พาน้องเข้ามาเปิดราคาควายครับ ควายคอกนี่เป็นควายของเชือกทองคำไม่ได้ครับเด้อพี่น้อง เอามาแบ่งปันครับพี่น้องผู้ที่กำลัง เดี๋ยวหาควายไปเลี้ยงครับ เป็นควายสาวหน่อยได้ครับเด้อ นะผู้จับควายให้ก็คือพ่อณัฐพงศ์ พ่อสวัสดีครับพ่อ เนี่ยครับ ควายนะครับหมองควายอยู่หมองคอกควายเฮาอยู่ก็คือ อยู่ที่บ้านทรัพย์เจริญตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อคือเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ ครับ นี่คือเบอร์โทรเบอร์ติดต่อ ควายแม่สาวหน่อยแม่นี่ครับ เกิดจากแม่เขาสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ แม่เขาคือสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ บาดนี้เขามีใบมีหลอดด้วยครับพี่น้องครับ ใบคือใบพญาหงส์ครับ แล้วก็มีหลอดครับ นี่ครับหลอด อันนี้คือเอกสารเพิ่นนะครับเด้อ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมกะ คือบอกตรงๆว่าผมซื้อมานะครับควายแม่นี่ สิเป็นใบแท้หลอดแท้บ่อันนี้กะ บ่สามารถที่จะรับประกันได้ครับแต่ว่ามีมา ผู้เพิ่นขายให้เพิ่นว่าจังซั่นก็คือว่ากันต่อมา ก็อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งโตเบิ่งตนเอา ว่ามัน คือบอมันสมบอ เอาราคาเลยครับผมเปิดให้ราคา ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคาเปิดได้ครับเด้อ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
ง่ายบ่ง่าย
สดๆได้ครับ อันนี้บ่ตัดเลยครับ <laughs> อยู่ถนนหน้าบ้านครับ อ่าคือคันเฮาเอาตามใบเนาะตามใบก็สิได้ประมาณสิบสี่เดือนกว่าครับพี่น้อง ความสูงประกันเลยครับ ประกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเส้นเนี่ยครับเด้อ ควายตัวนี้บ่มีตำหนิครับ หางบ่ดอกขาบ่ทกบ่ถอนนมซีเต่าครับ เป็นควายที่ลำโตยาวนะครับแม่เพิ่นนี่ลำโตยาวขาหลายขายาวนะครับ แล้วก็ เป็นควายที่ อ่าบ่มีตำหนิครับประกันตำหนิให้ ส่วนราคาเปิดไว้ก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวเราสิชม นะนี่ครับต้นโตให้เบิ่งเล็บ เล็บน้อยกอดดีนะครับ เล็บน้อยกอดดียังสูงอยู่เลยครับ อ่าเล็บยังสูงสูงอยู่เลย นะครับ เบื้องหน้าเขาครับ หน้าเขา อันนี้คือ สิบสี่เดือนเนี่ยผมบอกตามใบนะครับ พี่น้องคัน เป็นไปได้ก็อยากให้มาเบื้องโตนะครับ คือบ่มันควายเกิดอยู่นี่เนาะเฮากับประกันให้บ่ได้นะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับ เรื่องของความเป็นควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับ ขายังหลายครับควายตัวนี้ขาหลาย ขาเงาเลยครับเบิ่งครับ หน้าเอิกกว้างนะครับ ควายขาเงาหน้าเอิกกว้าง คิดว่าเอาไปเฮ็ดเป็นสายพัฒนานี่ ก็เหมาะอยู่ครับ เลี้ยงไว้ เชิดดีครับเป็นควาย ขาหลายขาเงา ลำโตเงาครับแม่เพิ่นกะเงาแม่เพิ่นกะขาหลาย เบิ่งครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับนิ่งนะครับเนี่ยงามแห้งครับขวัญดีครับควาย หน้าตาหน้าเขาตนโต นะให้เบิ่งละเอียดละเอียด นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับเด้อ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทพูดคุยได้ต่อรองได้ครับ นี่ครับถ่ายยังแบบ โด่งๆเลยครับ หาง แม่เพิ่นหางพัวหางจับสูงนะครับนี่ครับหางจับสูง แม่หางยาวนะครับอันนี้ควายยังหน่อยอยู่ ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะหางยาวไปกว่านี้อีกหลายเติบอยู่ครับ ประกันตำหนิให้ครับควายตัวนี้บ่มีตำหนิ ตำหนิบ่มีครับ นี่ครับ เป็นควายที่ น่าจะสูง สูงยาวคิดว่า ถ้าได้น้ำเลี้ยงดีๆนะครับอาจจะสูงกว่าแม่นะครับแม่คือสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามเลย ถ้าได้น้ำเลี้ยงดีๆอาจจะสูงไปกว่าแม่หลายเลยครับ นี่ครับ หางจับสูงเป็นพัวดีนะครับ อันนี้ก็บ่ได้อัดอาหารนะครับกินบ้านๆออกจากนมอาจสิสูบๆแน่ คือควายมันเป็นควายที่กำลังเฮ็ดโครงสร้างอยู่เนื้อหนังบ่ทันมากครับ บ่ทันมีเนื้อหนัง มีแต่โครง เพราะว่าอายุเขาบ่ทันได้หลายนะครับ นี่ครับคือตำหนิบ่มีนะครับประกันตำหนิให้ บ่มีตำหนิ แล้วก็ประกันเลยครับความสูงนี่คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แท้แน่นอน ประกันให้ <laughs> พร้อมกับตำหนิ ประกันให้บ่มีนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี่ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ หนึ่งกิโลอ่าร้อยกิโลนี่คือเฮาส่งฟรีให้ครับ บาทนี้ก็ อ่า สำหรับ พี่น้องผู้ใดเห็นแล้วสนใจให้โทรมาครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ ยืนดีนะครับขนาดควายแบบเลี้ยงบ้านๆนะครับบ่ได้ฝึก ควายตัวนี้บ่ได้ฝึกหยังครับเลี้ยงธรรมชาติ หัวอาหารกับ ฝึกให้ละแต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ให้กิน เพราะว่ามัน งบประมาณ <laughs> คันแม่นเอาไปอัดนี่ดีนะครับ ควายตัวนี้น่าจะใหญ่สูงหลาย นะเบอร์ไลน์ก็อันเดียวกันนะครับ ซี แอดไลน์มากก็ได้ อันที่โทรมาทางไลน์ทักไลน์มากก็ได้ครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ เบอร์ไลน์เบอร์นี้เบอร์โทรกับเบอร์นี้ แล้วก็เบอร์ติดต่อช่องเชือกทองคำกับเบอร์นี้ อ่าตรงๆเลยนะครับเบอร์นี้คือเป็นเบอร์เชือกทองคำแล้วก็ควายตัวนี้เป็นเชือก ของเชือกทองคำครับ เอามาแบ่งปันพี่น้องควายสาวหน่อยนะครับนี่ครับ หามักนำบ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิ ความสูงก็อยู่ที่ร้อย ยี่สิบเจ็ด ใบหลอดเพิ่นคือพญาหงษ์ แต่ว่าควายตัวนี้เฮาก็บอกกันตรงๆว่าเฮาซื้อต่อมือมาครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าเห็นแม่เพิ่นใหญ่ ใหญ่ยาว แล้วก็เบิ่งขาวลูกก็คิดว่าน่าจะใหญ่คือกัน ผมก็เลยซื้อเขามา บัดนี้ก็เลี้ยงมาสมควรก็เลยคิดว่าหามีพี่มีน้องมักนำ อยาก แบ่งกันไป หาอยากเอาไปเลี้ยงนะครับเป็นควายที่เลี้ยงง่ายครับหู้เชื่องดี นะกะจังติดต่อมาแล้วกันนะครับเด้อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด ศูนย์ ควายอยู่ที่บ้านทรัพย์เจริญตำบลสามัคคีอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ อยากมาเบิ่งก็แห้งดีครับมาเบิ่งตนเบิ่งโต มันก็จังสี นะ เห็นโตเนาะ อ่าบ่เห็นโตก็จักจังใดถ่ายรูปทางวิดีโอทาง YouTube ก็จักสิจังใดแต่ว่าก็พยายาม ก็คิดว่าน่าจะละเอียดอยู่บอกอธิบาย ให้พี่ให้น้องเฮา ว่าให้เห็นแต่ละหม่องละบอนชัดๆนะก็ขอบคุณคุณพ่อณัฐพงษ์หลายๆเด้อที่มาจูงควายให้เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องสนใจยังโทรมา โชคดีสวัสดีครับ